สวัสดีค่ะ <laughs> ยายไปล้างช้อนมา <laughs> โอ้ย มากินขนมจีนกันค่ะ เดี๋ยวยายขอปรับกล้องนิดนึงนะ เพราะว่า ไม่เห็นอะไรเลยเมื่อกี้ มาลูกนั่ง สวัสดีค่ะ ทุกคน
สวัสดีค่ะ
นะ จะได้เห็นกันชัดๆคามิล่ากินอะไรเอ่ยวันนี้
Spareribs.
น่ากินจัง <laughs> ของยายกินอะไรวันนี้ อุ้ย เอาขึ้นให้แม่หน่อยลูก
Ikke spareribs.
วันนี้ยายกินซั่วขนมจีน ยายกินซั่วขนมจีนค่ะ เดี๋ยวยายขออนุญาตตั้งตรงนี้ก่อนนะ ยายไม่มีที่จะตั้ง ไม่ได้อุ้ยเดี๋ยวแม่หยิบเอง เดี๋ยวคามิล่าทำหก ทำปลาร้าแม่หก กินขนมจีนค่ะ มากินด้วยกัน มากินด้วยกัน สบายดีทุกคน เดี๋ยวยายทักก่อนเนาะ ที่ ขอทักหน่อย ขอทักหน่อย น้ำเพชร ฟิล์ม สวัสดีลูก ให้พี่คามิล่าว่างั้น อ๋อละ เพลงเหรอคะ หนุ่มหมูอ้วน อารีออฟ จิตราพร พัทราพรนะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ ยายอ่านได้ ยายก็พยายามอ่านนะคะ โอ้ย อัศวิน รัตติการ <laughs> โอ้ย ขึ้นมากันเต็มเลย ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ วันนี้น้องคามิล่าเขาก็มาทักทายด้วย มานั่งกินเป็นเพื่อนยายเหมือนเดิม ค้างเหรอคะ โอ้ย นั่นแหละค่ะ มา เดี๋ยวยายคามิล่าก็กินไปหรอก เดี๋ยวแม่ไปเอาเครื่องปรุงก่อนนะ
Varmt.
ทักทายด้วยสิคะ
Mm.
สวัสดีค่ะทุกคน
Hello, hello.
คามิล่าก็อยากหัดพูดไทยนะคะ เห็นพริกหวาน <laughs> ไอโฟนตอนนี้เหลือเป็นอะไรแล้วเนี่ย อะไรคะ ยายใส่พริกป่นนะคะซั่วข้าวปุ้นยายซั่วข้าวปุ้นค่ะ ซั่วข้าวปุ้น กินไปไทยหรั่งค่ะ สังเกต
Meget varm.
คามิลากินsparerib ค่ะ rib ของ เขาเรียกอะไรล่ะลูก ที่เป็นกระดูกหมูอบบาร์บีคิวค่ะ กระดูกหมูอบบาร์บีคิว and then ผงชูรสค่ะนิดนึง อันนี้ของโปรดคามิล่า น้ำปลาร้า <laughs> น้ำปลาร้าต้ม <laughs> แหมอยู่ในท้องแม่ก็กิน น้ำปลาร้าต้มนะคะ <laughs> อยากกินละสิ เห็นแม่กินน่ะ
Nej tak.
นี่ค่ะ แล้วก็จานผักเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกผักอะไรล่ะ กลิ่นคล้ายๆหอมนะคะ กลิ่นคล้ายๆหอม อันนี้ก็จะเป็น watercress นะคะ watercress radish บักนาว บักนาว บีบมะนาวค่ะ บีบมะนาวลง ลุงนิรันดร์เหรอคะ เดี๋ยวยายกินกับกินแก้มดีกว่า แล้วก็มี ถั่วค่ะ ถั่วแขกคำน่าเอาไหมลูก อย่ากินเยอะนะลูกไม่ดี ถั่วแขกอะ watercress เอาไหมลูก
Ja tak.
แล้วก็ iPhone พี่เจนนี่เหลืออยู่แค่นี้แล้วค่ะ <laughs> ยายไปเก็บหอยนางรมเดี๋ยวยายจะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ไปละ โอ้ย สีแหม ว้าว นี่แหละค่ะ ซั่วข้าวปุ้นยาย
Spare ribs.
ยายไม่ได้ทำงานค่ะ ยายคอหักค่ะ ยายคอหัก ยายคอไม่ดี
Jeg har brækket nakken, jeg har brækket nakken.
มาค่ะ มากินด้วยกัน อร่อย น้องเขาลดหุ่นค่ะ เขาจะกินแต่โปรตีน น้ำปลาร้าเนี่ยฮะยายเทใส่เมื่อกี้ เพิ่งจะเที่ยงค่ะวันนี้ อร่อยไหมลูก
อร่อยมากค่ะ เงินจ้ะ
แม่ชิมหน่อย
โอเค
สอนแม่ลูกกินไอโฟนกินไอโฟนไหมลูก
Nej tak.
โทรหาพี่เจนนี่สิพี่เจนนี่หายยัง
Er det dig, der er Pige Jenny?
พี่เจนนี่โจโจแซบไง
Hvem det?
เขาอยู่อังกฤษ
Mm.
พี่เจนนี่เขียนมาหายาย หนูฟังผิดหนูนึกว่ายายให้กินผู้ชาย3คนตอนนี้หนูกินไปได้แค่2เขาเรียกมัวค่ะมัวเป็นภาษา เขามีคนถามยายนะคะ ว่าน้องเรียกยายแม่หรือมามี เรียกมัวค่ะมัวแปลว่าแม่ของเดนมาร์ก
Eller mami.
เนี่ยมามีบางครั้งก็มามี ลองกินอันนี้ดู
Jeg er meget. Nej. Jeg elsker det med.
กินช้า
Kom med.
กินช้าสิลูก แม่ก็อ่านข้อความให้แม่ เขาบอกว่าอินเทอร์เน็ตไม่ดีหรือเปล่า อันนี้ยายก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้คาเมล่าเขาตั้งให้ยังไง อร่อยเป็นหวานหวานค่ะ
Barbecue.
เปลี่ยนกันไหมลูกก็ไม่น่ากินนี้แม่กินอันนี้ ขนมจีน แซ่บแซ่บ
Hvornår er du hjemme igen i aften?
อืม
Hvornår er du hjemme igen i aften?
ไม่รู้
Okay. Du er nødt til at køre mig til Ulfborg.
อืม
Bare klokken 9.
ค่ะ อู้
Den ser flot ud, Hans Peter.
Ja, jeg skal se, om jeg kan
Ja.
เดี๋ยวยายจะพาไปเก็บหอยนางรม วันนี้ยายมีของเล่นไปด้วย ค้างบ่อยค่ะยายคามิล่า Skal vi kigge på hvad det der sker med min net?
Det kan være, du er på det andet internet.
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวยายเข้าใหม่นะคะ แป๊บหนึ่ง
Jeg vasker lige.
นะแป๊บหนึ่งบ๊ายบาย
Jeg vasker lige hænder.
เดี๋ยวยายเข้าไปใหม่ค่ะยายปรับเน็ตใหม่ก่อนนะคะ